ครับ อันนี้ทางร้านเปลี่ยนสปริงเป็นแบบ สิบเอ็ด ช่องทั้ง สี่ ชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการตั้งราคาใหม่ เป็นราคา สิบ บาททั้ง สี่ ชั้น วิธีเช็คราคานะครับ ตรงนี้ก็จะมีวิธีใช้งานบอกครับ เช็คราคาแถวที่หนึ่งกดปุ่ม สิบ บาท เช็คราคาแถวที่สองกดปุ่มแถวสอง สิบ บาท เช็คราคาแถวที่สามกดปุ่ม สิบ บาท แล้วก็เช็คราคาแถวที่สี่กดปุ่มก็จะขึ้น สิบ บาท แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมทดสอบการซื้อนะครับ อย่างอันนี้หยอดเหรียญสิบไป เอ่อ ก็จะขึ้น สิบ บาทนะครับ ของจริงไฟจะไม่กระพริบนะครับ พอดีถ่ายจากมือถือหน้าจอมันจะเป็น refresh rate ก็อันนี้ผมใส่สินค้าแถวที่สองไว้ก็จะซื้อสินค้า ครับ สินค้าก็จะตกลงมานะครับ อันนี้ผมทดสอบเป็นผงซักฟอกซอง สิบ บาทซองใหญ่ อันนี้เดี๋ยวทดสอบอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นหยอดเหรียญห้า เหรียญสองบาท เหรียญสองบาท แล้วก็เหรียญบาท สล็อตนี่สามารถรับได้ทุกเหรียญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวซื้อสินค้าแถวที่สามนะครับ กดปุ่มเลขสาม ครับ ก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้มันจะมีบานพับกันล้วงนะครับ เนี่ยครับ ใครที่จะมาล้วงเอาไม้แขวนเสื้ออะไรก็จะไม่สามารถล้วงได้นะครับ แต่หากสินค้าของลูกค้ามันมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ เวลายกตรงนี้มันอาจจะติดบานพับ ลูกค้าสามารถถอดบานพับนี้ออกได้นะครับ เพื่อให้มันสามารถใช้งานได้นะครับ นี่ครับ แต่อันนี้ทางเราก็จะไม่ถอดนะครับ เพราะว่ามันก็ยังพอใช้ได้อยู่สำหรับสินค้าทั่วไปนะครับ